รู้แบบว่าพี่นิยามเราไม่ได้เลยอะว่าสมมติว่าพี่จะนิยามเราว่า พิธีกร
อ๋อหรือเป็นอะไรใช่ป่ะ
แสดงหรือว่าแม่ค้าหรือหรือเป็น
หรือ เพราะว่าทำทุกอย่าง
ว่าภรรยาป้ายแดงหรือเป็น
เออมันเป็นทุกอย่างเลยเนาะ
เออเราเป็นทุกอย่างเลยอะ
พี่โค้ดทำไงดีอะ
พี่
ทำได้ทุกอย่างค่ะเป็นเป็น Wonder Woman แล้วกัน
ถ้าบินน่ะไปเมืองนอกอะ เขาถามว่าทำอะไรอะ
ถ้าเป็นเมืองนอกหนูจะเขียนว่า business owner เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เข้าง่ายสุดนึกออกป่ะเพราะว่ามันมีมันมี
เออ เออ
financial มันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบไปไปที่ที่มันไม่ได้ต้องการความน่าเชื่อถือหนูเขียนว่าหนูเป็น
เออ
actor
โอเคผมเจอเขาบ่อยเขาสวยขึ้นคุณสวยขึ้นแบบจริงจังอะ
ขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นแบบจริงจังมาก
Thank you ค่ะพี่โค้ชแต่หนูว่าไปฉีดโบท็อกซ์ที่เกาหลีมาแล้วหน้าเจื่อนมากหนูแบบทุกคน ฉีดที่ไทยฉีดที่ไทยหมอไทยเก่งแต่ว่าตอนนี้อาจจะเจือนอยู่นิดนึงมีใครสังเกตไหมคะ
ๆทำไมอะ
คือหนูต้องพูดออกไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะคอมเมนต์ตัวเองหนูก็เลยพูดออกไปเลยว่าทุกคนตอนนี้หนูหน้าเจือนนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรข้ามๆมันไป
หน้าเจือน หน้าเจือนคืออะไรอะ
คือยิ้มสมมติถ้าหนูยิ้มกว้างๆอ่ะพี่โค้ดที่จะเห็นว่าหนูอ่ะเหมือนเหมือนปากข้างเนี้ยมันแบบมันมันเจือนอ่ะข้างหนึ่งอ่ะข้างซ้าย
เพราะอะไรอะไม่ดูไม่ออก
เพราะโบท็อกมันแรงเกิน
โอเคเราคุยเรื่องนี้ก่อนเลยพี่เอาพี่พี่ควรทำอะไรบ้างอย่าบอกพี่ตัดหัวนะที่พี่ว่ามันเยอะไป
ไม่พี่โค้ดดีอยู่แล้วพี่โค้ดไม่ต้องทำ
พี่ต้องทำอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะพี่โค้ดถือว่าเป็นคนที่ผิวรูขุมขนผิวละเอียดมากจริงๆรูขุมขน
รูขมรูขุมขนผิวละเอียดคืออะไรอ่ะ
คือปกติคนเราพออายุเยอะแล้วอะรูขุมขนเรามันจะกว้างขึ้น
อ่ะ
ตามอายุนึกออกปะ
แป๊บนึงแป๊บแป๊บนะไอ้ขำแรงมากเลยคนเนี้ยน้องคนนี้ขำแรงมากเลยพออายุเยอะเธอก็ไม่ได้น้อยอะไร
แต่แต่พี่โค้ดไม่หนูหนูรู้สึกว่าพี่โค้ดยังรูขุมขนแบบไม่ไม่กว้างแบบจนจนรู้สึกว่าต้องไปทำอะไรอะคือปกติ
แล้วแล้วพี่ต้องทำอะไรมาหน้าพี่ต้องทำอะไร
เอางี้แต่แต่ถ้าพี่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อยากทำ
หนูแนะนำ Ulthera บวก Oligio หนูไปทำมามันเลิศมากพี่
ขอพี่ขอโทษนะพี่โง่จริงอัลเทล่ากับอะไรออ
โอโอลิจิโอ
ชีวิตรู้จักแต่ออริกาโน่ไม่รู้จักออริจิโอ
เพราะว่าเป็นอาหารด้วยสายอาหาร
อาหารใช่
เป็นเครื่องเป็นเครื่องแบบกระชับกระชับหน้า
โอเค กระชับนะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพี่ไปทำ
หนึ่งคือหน้าจะดูเด็กขึ้น Ulthera เนี่ยจะทำให้หน้าดูเด็กขึ้นผิวจะกระชับขึ้นแล้ว Ulthera เขาจะมีส่วนช่วยทำให้รูขุมขนละเอียดขึ้นด้วย
โอเค
แต่ทีนี้ตัว Oligio เนี่ยจะทำให้หน้าเรียวเพราะว่า Oligio เขาจะไปเป็นความร้อนที่ทำงานกับผิวหนังชั้นบนสุดจะสลายไขมันทำให้หน้าฮึบใช้คู่กันคือจึ้งค่ะทุกคน
โอเคงั้นพี่ก็จะหน้าประมาณนี้ค่ะ
ไม่แต่แต่ความเลิศเคยรู้ป่ะหนูว่าสองเครื่องเนี้ยมันกระชับแบบธรรมชาติพี่มันจะไม่แบบหน้าเจือนหรือแบบกรามกรามหายมันจะมีความแบบหน้ายกแต่ทำไมยังดูธรรมชาติไม่รู้ไปทำอะไรมาแต่ทำไมสวยขึ้นงี้
หน้าจืดคืออะไรยังเพิ่งเพิ่งเข้าใจคำนี้นะเดี๋ยวขอไปฝึกเก็บไปใช้บ้าง
แต่พี่รู้สึกว่าหนูเจือนไหม
ไม่เจือดสวยน่ารักเหมือนเดิม และเขาก็จะเป็นพิธีกรในรายการรายการใหม่ด้วยนี่
มีรายการใหม่ก็คือ
มีรายการใหม่ด้วยคุณอาจจะมีรายการใหม่อันหนึ่งก็ต้องฝากเนื้อฝากตัว
อ๋อใช่ ก็ฝากด้วยนะคะยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไร
ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นไรนี่แต่เดี๋ยวลองดูพูดโปรยๆไว้ก่อนแป๊บนึงนะกับเรื่องเรื่องเมนก่อนคุณกินเผ็ดหรอ
หนูกินเผ็ดมากมากมากแบบ
ขนาดไหน
ถ้าความชอบอะหนูกินเผ็ดได้ทุกมื้อข้าวเช้าหกโมงหนูก็เผ็ดได้เที่ยงคืนหนูก็เผ็ดได้หนูเผ็ดได้ทุกที่ทุกเวลา
เผ็ดมากได้ขนาดไหน
คือจริงถ้าอร่อยนะหนูเผ็ดได้ได้ได้เรื่อยๆแต่ถ้ามันจะมีจุดที่แบบมันเผ็ดจนมันขมอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่ากินไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เกินไป
เออแต่ว่าอย่างส้มตำอย่างเงี้ยแล้วมันเผ็ดแล้วมันแบบ
โอเคเรามาเปรียบเทียบเป็นหน่วยก่อนส้มตำพริกกี่เม็ด
หนูลืมถามแม่ครัวว่ามันเท่าไหร่แต่หนูก็จะบอกว่าเอาแบบเผ็ดที่สุดเผ็ดเผ็ดมันเลยเผ็ดแบบเผ็ด
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยววันนี้ไปดูกันไหมว่าเผ็ดคำว่าเผ็ดคืออะไรดีไหม ชอบกินกะเพราด้วยเหรอ
กะเพราเป็นอาหารแบบ comfort food มันอร่อยทุกที่ที่เราไปอะหรือกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเมนูที่แบบถ้าคิดอะไรไม่ออกก็จะกะเพราไข่ดาว
ได้ โอเควันนี้ทำกะเพราซึ่งจะบอกว่าพอพูดว่าชอบกินเผ็ดอ่ะ
อืม
มันต้องมีพริกเยอะๆแบบนี้
อ่าอ่า
มีทุกแบบเลยพริกขี้หนูแล้วต้องมีหลายๆสีด้วยมีแห้งมีทุกอย่างเรากินได้หมดเลยใช่ไหมพริก
ได้คือหนูกินอย่างนี้ได้เลยอย่างเงี้ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อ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 
จริงๆหนูกินได้เลย คือหนูหนูกินได้เลยแต่ว่าบางทีหนูก็กินกับแหนมเนืองกินกับอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าถ้าให้กินตอนนี้ก็กินได้แต่ว่ามันไม่อร่อยอ่ะมันไม่อร่อยแต่กินได้อ่ะชน
ช้อน เฮ้ย
คือมันอร่อยแต่เอ้ยหมายถึงว่ามันเผ็ดแต่ว่ากินได้แต่มันไม่อร่อยอ่ะมันไม่มีอะไรกินด้วยอ่ะ
เฮ้ยคุณกินได้จริงหุยจ้าบว่าหุยนี่เผ็ดนะเนี่ยอันนี้เผ็ดนะเนี่ย
หนูว่าไม่ใช่คนกินเผ็ดเก่งนะแต่หนูชอบมากเฉยๆหมายถึงว่าคนกินเผ็ดเก่งคืออาจจะกินแล้วรู้สึกไม่เผ็ดไม่เห็นเผ็ดเลยหนูเผ็ดแต่หนูชอบพี่นึกออกไหม
โอเค เหมือนกันเผ็ดแต่ชอบโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตำพริกกันก่อน ปกติเวลากินเวลาทำกะเพราอ่ะเอ้ยเคยทำไหมเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้วป่ะ
เป็นเป็นลูกมือคือพี่แมน แฟนตี้สามีตี้เขาจะ ทำกับข้าวตลอดแต่ตี้ก็จะเป็นแบบว่าเธอให้เขาทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรสมมติทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลามันก็ต้องมีขั้นตอนของการ
อืม
เด็ดกะหล่ำปีล้างอะไรเงี้ยหนูก็จะทำหน้าที่นั้น
งั้นวันนี้ผมให้คุณทำนี่
เผ็ดอ่ะ
เผ็ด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 เลยพริกตำก่อนวิธีการตำนะครับเราเด็ดคั่วพริกก่อน
อืม
แล้วคุณก็ใส่ลงไปเลยตำพร้อมกันเลยกี่เม็ด
พี่คนกินกี่เม็ดอ่ะ
แล้วแต่เราเลยใส่กระเทียมกระเทียมเนี่ยมันจะมีสองอันคือกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนถ้ากระเทียมจีนเม็ดมันใหญ่มันได้เนื้อเยอะหน่อยอ่า
หนูก็ชอบกระเทียมเหมือนกันเวลากินปิ้งย่างพี่กินกระเทียมเป็นเม็ดๆเลยป่ะ
กิน
เออแล้วพี่แมนก็ชอบแบบว่าหนูปากเหม็นเพราะว่าหนูกินกระเทียม
ไอ้ความเป็นแฟนนี่มันก็จะลำบากเรื่องนี้เนาะ
ใช่แต่ว่าหนูหนูแต่หนูพอพอมันสนิทกันรักกันมันก็จะอย่างนี้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เราก็จะแบบเป่าใส่หน้าเขาเลย
เมื่อกี้บอกจริงไม่ได้บอกก่อน <laughs> พี่โอเคพี่โอเค
เรารักกันเราก็ต้องแบบรับรับได้ว่าธรรมชาติมนุษย์กินกระเทียมจะให้มันกลิ่นอะไรล่ะคะ
ใช่บอก อ้าวคุณตำหน่อยเคยตำเคยตำพวกผักอยู่แล้วป่ะ
ตามอยู่แล้วค่ะพี่
ว้าวระหว่างนี้ผมจะช่วยคุณหั่นพริกดีกว่าจริงๆอาจจะบอกว่าต้องใส่พริกหลายๆแบบส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นแบบอยากให้มันได้ texture เป็นผักหน่อยก็จะหั่นเป็นแบบเป็นชิ้นเอา
แต่ว่าจริงพวกพริกหยวกเวลากินมันมันจะเป็นเผ็ดอ่อนๆแต่ว่ามันหอมเนาะ
ใช่ใช่อย่างพริกไทยอย่างเงี้ยเราก็ใส่ลงไปด้วย
อืมแต่ว่าพี่คนที่ใส่ทุกพริกเลยนะ
ใส่ทุกพริกเราชอบนะก็เราคุณกินเผ็ดด้วยข้อที่หนึ่งเราก็ใส่ได้หลายพริก
อ๋อพี่คนที่กินเผ็ดไหมคะ
มาแต่ชอบนะรู้ รู้บอกว่าเจอตั้งแต่แรกๆเลยอะที่ตอนทำอะ แล้วทำมาแป๊บเดียวผ่านมากี่ปีแล้วนะก็นัตตี้ดรีมอะ
ห้าค่ะ ห้าปีแหละตั้งแต่ยี่สิบหกอ่ะปีนี้สามเอ็ด
ไวมากอะก็นัตตี้ดรีมห้าปีแล้วเหรอ
กำลังจะเข้าปีที่ห้า
แต่ห้าปีนี้เร็วมากเลยนะเอออันนึงที่เจ๋งคือแบบพอทำเหมือนกับทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรนะพอพวกพวกคุณทำงานกันสามคนเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนทุกคนไปออกซิงเกิลอะเหมือนทุกคนมีงานของตัวเองทุกคนมีชีวิต
มีเพลงเดี่ยว
เออมีชีวิตที่ดีด้วยอะ
ก็เลยเออทุกคนก็เติบโตก็ดีแต่ว่าก็เป็นเติบโตที่ยังอยู่ด้วยกัน
เออ
เติบโตแต่ว่าก็ยังยังทำสิ่งนี้ด้วยกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ทำแบรนด์ด้วยกันค่ะ
ไอ้ทำแบรนด์มาเริ่มยังไงอะ
คือบิชิเบ้มันมาจากการที่แบบว่าเราอยากทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งพี่โค้ดเพราะว่าเตี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆวงการบันเทิงมันเป็นอะไรที่บางทีมันควบคุมยากเนาะบางทีแบบว่าเขาเลือกเราไหม
อืม
ยิ่งยิ่งแบบพอเป็นนักแสดงอ่ะมันมัน คนอื่นเลือกเราเยอะอ่ะมันมันแบบว่าผู้กำกับจะชอบเราไหมบางทีใครเล่นดีก็ไม่ได้แปลว่าได้บางที character มันไม่ใช่หน้ามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าเราก็มีงานที่เราทำเป็น plan B ได้อีกนะ มีอะไรได้บ้างถ้าทำธุรกิจทำอะไรได้บ้างก็เลยแบบเออเราคงต้องทำอะไรที่เราเชื่อว่ะเพราะว่าเราไม่ใช่สาย business เราเป็นสายแบบ artist emotional เรียนนิเทศมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าไปเป็นแบบ ขายที่อย่างเงี้ยพี่มันแบบหัวมันไม่ไปไงตัวเลขมันไม่ได้มันก็ต้องเป็นอะไรที่มี
อ่ะ
passion มันเลยต้องกลับมาว่าถ้าเราจะทำธุรกิจในแบบของเราก็คือต้องเริ่มจากว่าเราเชื่ออะไรเราอินอะไรเรารู้จักอะไรแล้วเราอยากจะ present อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มโอเคอะไรวะก็อ่ะเครื่องสำอาง
อืม
skincare มันเป็นสิ่งที่เรา ดูแลตัวเองอ่ะ
คนเชื่อ
อืมรู้จักก็เลยเกิดมาเป็นสิ่งนี้ค่ะ
ว้าวแต่ได้ข่าวหูยอดขายถล่มทลายนะ
ก็เติบโตเติบโตอย่างแข็งแรง
โอ้โห
ใช้คำว่าเติบโตอย่างแข็งแรงแต่ถามว่าโหยถล่มทลายเบอร์แบบเบอร์แบรนด์ใหญ่ๆก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็คิดว่าค่อยๆไป
แปะไว้ให้นี่
วีชิเวนนะคะฝากด้วยค่ะ
ได้เลยอุ้ยน่ากินน่ากินมากคุณตำได้ดีมาก
เฮ้ยโคกดีนะคะ
คกดีคนตำตำเก่งปกติกะเพรากินกะเพราแดงกะเพราขาวอะ
กะเพราแดงกับขาวต่างกันยังไง
ก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นแบบสายพันธุ์อะตามต่อไปนิดนึง
หนูหนูไม่รู้เลยพี่โค้ดหนูหนูไม่ค่อยมีความรู้จริงๆแล้วอะ
พี่พีทอันนี้สูตรนี้มาจากเชฟดังๆที่ทำกะเพราอ่ะเขาแอบตำแล้วเขาแอบใส่ไปกะเพราไป
อ่ามัน
แล้วเขาบอกว่ามันจะมันจะหอมแล้วเขาก็บอกว่า โค้ดทำกะเพราอ่ะโค้ดเข้ามีจังหวะไหนใส่กะเพราแล้วโค้ดใส่ไปเรื่อยๆ
เหมือนโกรธใครปะ
ไม่โกรธไม่โกรธแล้วหลังแต่งงานเป็นไงบ้างอ่ะได้ไปฮันนีมูนที่ไหนบ้าง
ฮันนีมูนไปสวิตมา
โอ้โหนี่ในฝันเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมของทุกคนเนาะหมายถึงว่าครั้งหนึ่งก็ต้องไปสวิตอะ
ใช่ แล้วแบบไปคิดดูหลังแต่งงานไปสวิตเซอร์แลนด์โอ้โหนี่มันคือ
แล้วมัน แล้วมันดีมากเลยหนูรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าธรรมชาติมันแบบมันกว้างใหญ่เหลือเกินอะมันแบบเราตัวเล็กจังเลยวะแล้วเราได้ออกไป explore ธรรมชาติไปนิวซีแลนด์มาด้วยค่ะเร็วๆนี้มา
โอ้ดีจัง
แล้วมันแบบพี่มองแล้วหนูปีนเขาหนู hiking แล้วพอมันไปถึงยอดอะแล้วมันไม่มีอะไรเลยนอกจากเขากับฟ้ากับน้ำแล้วมันแบบ เฮ้ย
คือขอนิดนะคือจะเล่าให้ฟังว่าเรา hiking เนี่ยมันมีคนอยู่สองแบบแบบเราใช่ไหมที่แบบไปปีนใช่ไหมของพี่จะอยู่ตรงพื้น
แล้วมองขึ้นไปอะ
แล้วก็มองไปแล้วก็จิบไวน์แล้วก็คิดว่าเออธรรมชาตินี่มันสวยจริงเลยนะอันนั้นคนปีนนี่
เอ้ย
เยี่ยมเลย
นี่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าขึ้นไปอ่ะพี่คนมันก็จะได้อีก feeling หนึ่งแล้วระหว่างทางที่พี่ปีนขึ้นไปอ่ะพี่ก็จะได้เจอ รอบข้างอะ
อืม
ที่มันแบบอยู่ดีๆก็จะมีสัตว์อะไรไม่รู้โผล่ออกมา
ปีนเขาแล้วเจอสัตว์อะไรอะ
เจอแพะภูเขาเจอแกะเจออะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะไอ้แพะภูเขาที่พี่ชอบดูในสารคดีที่มันปีนปีนเขาสูงๆได้นะ
ใช่พี่แล้วเราเรา สรุปจะได้ทำกับข้าวไหมหนูขอเล่าเรื่องนี้คือหนูไปปีนเขากับพี่แมนที่ที่ที่อังกฤษแล้วมันมีแพะภูเขาน้องอะขึ้นไปจนถึงยอดภูเขาเลยเว้ยที่มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบได้ยินเสียงแบะแบะแบะหนูก็เสียงอะไรวะหนูก็มองเป็นเป็นน้องสองตัวที่แบบอยู่บนยอดแล้วมันน่าจะติดพี่คือมันมันอะขึ้นไปแต่มันมันไปต่อไม่ได้เพราะมันชันมาก
อ่าฮะ โอเค
ชีก็เลยแบบเว้งว้างอยู่กลางกลางเขาอะคือจะไปต่อก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เพราะเพื่อนกูรออยู่ข้างหลัง
เออ เออ
อีเพื่อนก็อยู่เมื่อไหร่มึงจะไปอีตัวหน้าก็แบบเออกูไปไม่ได้มันยืนอยู่อย่างนั้นตั้งแต่หนูไปจนหนูกลับอะมันก็ยืนอยู่อย่างนั้นหนูก็เลยคิดว่ามันจะตายปะวะเพราะมันดูไปไหนต่อไม่ได้แล้วอะมันดูติดอยู่ตรงนั้นอะแล้วหนูหนู
เออสัตว์มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เลยได้ appreciate ว่าเออโลกเราเนาะมันแบบ
ใช่
เออมันน่ารักจังเลยอะ
อ่ะเรามาเริ่มจากนี้ก่อนเดี๋ยวนี้คนยุคใหม่ก็เวลามีน้ำมันก็ใส่น้อยกันหมดเนาะ
เพื่อสุขภาพเนาะแล้วเราก็ต้องทำให้น้ำมันมันไปทั่วกระทะถูกไหมพี่โค้ด
ใช่ครับไม่ไม่ซีเรียสเลยถ้ากระทะดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
อ่านี่อันนี้สปอนเซอร์กระทะไหมไม่
ยางอนาคตเข้าได้นะครับ
เข้าได้นะคะ
แล้วก็เข้าเข้าได้เลย
อุ้ยแต่กลิ่นดีมากค่ะทุกคนมันมาละ
นี่ไงเริ่มมาแล้ว
พี่โค้ดหนูอยากรู้ว่าพี่ติดไหมกับการที่แฟนพี่จะไม่ได้เรียกพี่ว่าสามีแต่เรียกว่าแฟน
เราชอบเรียกภรรยาว่าแฟน
หนูก็เป็นอย่างนั้นแหละพี่แมนอะ
ทำไมอ่ะ
เขาเวลาหนูเรียกเขาว่าแฟนเขาจะถามว่าอะไรนะ
อะไรนะคือแบบชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบแบบ
หรอ
อะไรนะเรียกว่าแฟนได้ยังไงต้องเรียกสามีสิแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคเข้าใจ
มันน่ารักกว่าว่าแฟนมันแบบแฟนน่ารักอะสามีมาดูจริงจังอะดูแบบแก่ดูแก่อะดูแบบดูดูไม่ใช่
เออใช่
<laughs> หมายถึงว่าดูโตอะดูแบบ
เดี๋ยวเข้าใจพี่ไม่ว่าอะไรพี่โอเคเอาต่อไปใส่หมู
ขยี้ไปเลยนะ
ได้เลยโอเคประมาณนี้น้ำตาลอ่ะชอบน้ำตาลแบบไหนน้ำตาลไทยหรือน้ำตาลฝรั่งโอเคดมแล้วกันดมชอบกลิ่นนี้ไหม
อืมแล้วก็มี
อ่ะคุณระหว่างนี้คุณผัดไปด้วยนะ
จ้ะ
แล้วหรือคุณชอบกลิ่นนี้
อืม
ชอบกลิ่นไหน
ไม่รู้ <laughs> กะเพรานี่เราใช้ไฟ
โอเคได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
<coughs> ขอโทษค่ะ กะเพราเราใช้ไฟกลางหรือไฟเบาหรือ
จำไว้นะจำไว้อย่างหนึ่งถ้ามีถ้าไออย่างเงี้ย ถ้าไออย่างเงี้ยอร่อยละ
อ๋อเหรอ
ถ้าไออร่อย <coughs> พูดมาต่อไปเหรอ
เราไอกันหมด
อันนี้น้ำตาลโตนดนี่ใส่นิดนึงนะ
อ๋อเออพี่แมนอ่ะเขาจะชอบใช้น้ำตาลปี๊บเวลาทำกับข้าวเพราะเขารู้สึกว่ามันห่อ
อ่าอ่าใช่ ใช่ใช่ รู้ว่าทำไมมันฉุนขนาดนี้
เพราะว่า
มันจะมีหลายแบบบางคนอ่ะก็จะไม่ยอมผัดกระเทียมกับพริกก่อนแต่ถ้าผัดกระเทียมพริกมันจะออกมาประมาณนี้แหละ
อ่า
กินเค็มไหม
กินได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเอากะเพราไว้ข้างๆนะครับให้น้ำปลามันไหม้นิดนึง
เพื่อให้กลิ่นมันออกถูกไหม
ใช่อ่ะไม่ไม่แล้วผัดเลยผัดต่อ
ก้อยอะชอบกินเค็ม
สามคนชอบกินอะไรกันบ้างอ่ะ
จริงๆอ่ะเป็นแกงที่กินข้าวเหมือนกันคืออาหารรสจัดส้มตำก๋วยเตี๋ยวไอดีมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
หรอ
ก้อยกับตีชอบกินส้มตำ
ใส่พริกลงไป
ชอบมากบอกพ่อว่ากินเผ็ดพริกเลยมีประมาณแปดอย่าง
ใช่ใช่ปลาพริกลงไปอีกอย่างหนึ่งนิดนึง
พริกชี้ฟ้าเหรอ
ใช่ชอบกินใบกะเพราขนาดไหนอะ
ก็ชอบนะที่ชอบที่มันหอมพี่โค้ดแต่ว่า <coughs> ตัวใบเองก็คือ มีก็กินไม่มีก็ไม่กินก็ได้อะไรเงี้ย
โอเค
ซึ่งปกติก็คือเราจะลงใบกะเพราตอนจบถูกป่ะพ่อ
ใช่ครับถูกต้องครับโอ้ยคุณทำได้นะเนี่ยคุณโปรเลย
ผมเริ่มคิดทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปผมไปลอง
คุณเป็นคนเท่ๆแล้วตอนนี้คุณเป็นคนเท่ๆคนหนึ่ง
เพราะว่าผมจับอุปกรณ์ฮะ
ใช่คุณเป็นคนเท่นี่นี่
ยังยัง
นี่นะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน
ชิมก่อนนะ ขาดอะไรขาดเผ็ดขาดอะไรบอกได้เลย
ผัดหวาน
ขาดหวานโอเคเติมหวาน
แล้วก็เค็มในหนึ่งค่ะพี่พี่
ได้เลยครับนี่จริงๆอ่ะใส่นี้นิดนึงอ้าวทีนี้ได้เค็มจากนี้แล้ว
เริ่มเหมือนกะเพราตามร้านละ
อร่อยเลยอันนี้อร่อยชัวร์แจ๋วอ่ะลองชิมอีกทีนึง
แจ๋วละ อืมอืม
<laughs> ได้ไหมผ่านยังจานนี้ผ่านแล้วนะ
ได้ค่ะ สำเร็จ
ต่อไปไข่ดาวดาวไข่มาโลดดาวมาเลย นี่แบบไข่ดาวที่คุณชอบใช่ไหม
คือไข่ดาวที่ถูกต้องคือต้องกรอบข้างนอกตัดแล้วมันจะแบบกรึบใช่ป่ะคะแต่ว่าพอเราตัดตรงส่วนที่เป็นไข่แดงอ่ะมันมันยังแบบเยิ้มอ่ะ
พี่อะไข่ดาวพี่แล้วแต่วันเลยไข่ดาวนี่คือบอกอารมณ์เลยนะอย่างวันเนี้ย
อืม
feel นี้
คือไม่กรอบมาก
วันนี้ feel แบบ tangerine อะอยากให้เอาข้าวมาคลุกๆม้วนๆบางวันก็ชอบกรอบแต่ถ้าเอาที่พี่ชอบสุดเลยป่ะไปตั้งน้ำมันให้ท่วมแบบท่วมเลยนะ แล้วร้อนเลยนะต้องระวังนะท่วมน้ำมันหนีเลยนะแล้วไข่ลงไปต้องตุ๋มลงไปในน้ำน้ำมันอ่ะ นั่นแหละคือลองทำมาฟองได้ป่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไข่ดาวโรงเรียนไข่ดาวโรงเรียนคือสมมุติว่าอาหารโรงเรียนหมดไม่มีอะไรให้เด็กกินแล้วเขาจะเอาน้ำมันท่วมๆขึ้นมาแล้วตอกไข่ลงไปในเวลาแป๊บเดียวแล้วไข่มันจะฟูขึ้นมา
อ่า
คุณลองดูดิโอ้อร่อย โอเคต่อมาคือข้าว ยี่ห้อหนึ่งนะฮะ
อุ้ยคนนี้หุงข้าวดีใช่ไหม
อันนี้ ดีไหม
ดีนะ
อันนี้คือข้าวยี่ห้อไดโนเสาร์คุณเคยได้ยินข้าวชื่อไดโนเสาร์ป่ะ
ข้าวไดโนเสาร์เป็นของเพื่อนตีสักคนหนึ่งตอนอนุบาล
จริงเหรอ
ใช่เพื่อนที่ขายอีข้าวเนี่ยแหละ
คุณเพื่อนที่เป็นเจ้าของข้าวไดโนเสาร์พิมพ์มาบอกเลยนะ
เออเธอทัก ดี เอ็ม มาบอกฉันหน่อยว่าแสดงตัวว่าฉันเอง
เพราะว่าไดโนเสาร์เป็นเจ้าที่คนชาวเน็ตโหวตว่าเป็นข้าวแบบ
ใช่คนพูดถึงเยอะมากแล้วต่างกันยังไงคะ
อ่ะคุณลองกินคุณชอบแบบไหน
ชอบมากเลยอ่ะมี choice ทุกแบบมีพริกให้เลือกมีไข่ดาวให้เลือก
ข้าวอยากให้กินแล้วชอบไง
หนูหนูลองอันนี้ก่อนนะหนูลองไดโนเสาร์ก่อน
จริงจัง ใช่เลยครับต้องจริงจังเรื่องกินเกินไปอ่ะเธอ
ดีแล้ว เรื่องคือเรื่องอย่างอืม อันนี้เขาจะมีความเหนียวหนึบหนึบ
อ่าเดี๋ยวนึงนี่อุ้ยพูดเหมือนชาวเน็ตเลยอันนี้ข้าวกลางปี
นิดนึง อืมอร่อยอ่ะทั้งสองอันเลยอ่ะ
ชอบแบบไหน อร่อยคนละแบบคือข้าวพวกกลางปีก็อร่อยแบบนึงนะเชื่อไหมพ่อพี่ชอบกินข้าวชื่อเสาให้คุณรู้จักข้าวเสาให้ป่ะไอ้ข้าวแบบข้าวแกงเลยอ่ะเวลาพ่อพี่กินข้าวแกง
อืมอืม มันจะแข็งแข็งหน่อย
แข็งๆเขาจะแบบว่าหุงข้าวเสาให้พี่ก็แบบ
คืออะไร
ไม่กินข้าวใหม่อ่ะพ่อบอกไม่ข้าวแกงฉันโตแบบข้าวแกง
คือหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยจะนุ่มกว่านิดนึง
ชอบอันไหน
อันนี้จะมีความแบบ texture กว่า
แล้วแต่คนชอบเลยชอบแบบไหน
อันนี้กัน
อันนี้นะนี่แปลว่าคุณชอบ texture แบบนี้จานน่ะ นี่คือแบบ ต้องประมาณของเราต้องอย่างนี้ไหมใช่ไหมของเราต้องแบบนี้ป่ะ
จานเหรอ
จาน คุณเป็นคนชอบจานแบบไหน
หนูชอบจานสีขาว
ใจที่อยู่ว่าขาวไหม
ก็ไม่ขาวแต่ไม่เป็นไรไม่ติด
ออโมสแต่ต้องแบบหรือแบบนี้
จานขาวก็คืออย่างเงี้ยพี่โค้ด
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
เอออย่างนี้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
แบบนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ก็ได้
เอาแล้วคุณไม่ชอบจานแบบมันดูเข้ากับคุณมากเลยนะคุณถือจานแบบนี้ดูเข้ากับคุณมากเลย
หรอเข้ากับหนูเหรอคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนูจะรู้สึกว่ามันหรูหราเกินไปหนูชอบอะไรที่แบบ cozy homey หรือไม่ก็เรียบไปเลย
โอเคเพื่อนพี่มี choice หนึ่ง
ชอบมากมีให้เลือกทุกอย่าง อันนี้เอาจริงๆว่าหนูชอบอันนี้
ชอบไหม
หนูว่าสีน่ารัก
บอกตามตรงอันนี้คือพี่ชอบมากถ้าพี่กินกะเพรากับจานใบนี้คือพี่แบบ
มัน feel มา
มันต้องอันนี้กะเพรามันต้องอันนี้เท่านั้น
แล้วคือพอเราอายุเยอะขึ้นอันนี้หนูพูดจริงเราจะละเอียดกับทุกอย่างมากขึ้นไหมพี่โค้ด
หรอ
จานแก้วอะไรแบบเนี้ยบางทีแก้วไวน์นะที่มันบางๆนะบางทีแบบว่ากินกับอย่างเงี้ยอร่อยกว่ากินหลอดหรือไม่หลอด
ใช่มันสำคัญมากเลยนะเรื่องพวกนี้แต่ของพี่อาจเราคงไม่ไม่ถึงขั้นพี่เนาะ
คืออะไรกินกินนี้ได้เอาให้สุดทางดิ
อันนี้คือต้องช้อนนี้เลยปาก ระวังบาดปากไม่เป็นไรมันต้องบาดปากนิดนึงรุ่นนี้บาดปากมันบาดปากใครเคยกินตามเวลาไปวัดหรือไปร้านข้าวแกงอันนี้รุ่นนี้รุ่นบาดบาดปาก
อ๋อ แต่ว่าจริงปะ
บาดจริง
แต่หนูกินได้หนูกินได้
ต่อไปอย่างที่สองพี่ขออนุญาตใส่ไข่ดาวให้นะครับ
ได้ค่ะ
นี่ โอ้ยกรอบแบบกรึบกรึบกรึบเลยอ่ะคุณแล้วก็กะเพราเนี้ยไม่ได้เป็นผมทำคุณทำเอง
โอเคไม่เราทำด้วยกันแล้วกันอุ้ยอันนี้มันแบบน่ารักมากอะมันคือกับข้าวแบบเป็นแบบกับข้าวบ้านกิน homey homey พริกน้ำปลาที่นี่คือถูกต้องมาก มีกระเทียมมีพริกมีหอมแดงและมีมะนาว
ได้ไหม ถูกต้อง
นี่คือที่เราไม่ได้เป็นมะนาวแท้
แล้วไข่นี่คุณดูเอาเอาเนี้ยเนี่ยเนี่ยถ้าพี่ตื่นมาอย่างนี้พี่อยากตื่นทุกเช้าเลย
แล้วก็มีความสุขกับน้องแค่นี้เนาะเสิร์ฟพร้อมหมีค่ะ
โอ้โหเก่งมาก แล้วข้างหลังเราก็ยังทอดไข่ดาวเพราะว่าพี่บอกว่าพี่อยากกินถ้าเอาที่จริงวันนี้อารมณ์มันคือประมาณนี้แต่เอาเรื่องจริงเลยอ่ะพี่ชอบไข่ดาวแบบนี้คุณ
เออ เป็นไข่ดาวที่แบบโดนกระทำอ่ะโดนแบบ โดนถ้าสมมติเป็นเด็กในโรงเรียนต้องโดนโดนโดนซ้อมทุกวันนะโดนแบบโดน เข้าล็อกเกอร์อ่ะ
โรงเรียนแป๊บนึงนะพี่พี่ขออนุญาตพี่ขออนุญาต
จะงอยเนี้ยต้องกรอบอร่อยมากแน่เลยป้ารีบใช่ไหมมันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้เวลาเวลาที่โรงเรียนอ่ะ
ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วอะเนี่ยใช่เลยไข่ดาวสุกพี่ขออนุญาตกินก่อนแค่คำเดียวพี่ขออนุญาตพี่ขอโทษ
เอาเลยเอาเลย
อือหือ
แต่มันน่ากินจริงๆด้วยเนาะ
อือหืออ่ะดาวคุณชิมละเดี๋ยว
เลิศเกินอ่ะ
เดี๋ยวเติมเครื่องดื่มให้อย่างหนึ่งได้ปะ
ได้
ชอบอันนี้เหรอ
ใช่ชอบกิน cold press มาก kale ผสมแอปเปิลชอบมากแล้วก็ชอบนั้นเหมือนกันอีกขวดหนึ่งอะแล้วก็ชอบ
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยวขวดนี้ก่อนไอ้แก้วไปไหนใช้ได้
กินอะไรที่สุขภาพดีก่อน
อันนี้ได้ปะ เฮ้ย
แกรนมาก
แต่ดันตันตันแต่ดันแต่ดันตันตันแต่ดันแต่ดันแต่ดันดันดันดึงดึงเอาไหม
คืออันเนี้ยไม่ใช่วายด้วย
เคยมาเคยมาเคยได้ วันนี้ไม่ต้องใช้นะ
แล้วพี่โค้ชจะกินอันนี้ด้วยกันไหมไม่
ไม่ไม่ พอละสวยนี่สวยแล้ว ของคุณกินน้ำอะไรนะแอปเปิ้ลกับอะไรนะ
อันนี้คือเคลสกัดกับแอปเปิลค่ะ
ของพี่เป็นองุ่นขาวเป็นอันนี้สั่งซื้อที่ไหนนะร้านชื่ออะไรนะปั่นปั่นจุ้ยอะไรโอจุ้ยป่ะอันนี้โอจุ้ยป่ะ
เอาขวดเข้ามาในเฟรมสิเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยตอบว่าซื้อจากไหน
โอจุ้ยชน มันอร่อยยังไงนี่
เตี้ยเป็นคนชอบกินของหวานเยอะเป็นคนชอบกินน้ำตาลมากมากๆอันเนี้ยมันให้ความหวานที่ไม่รู้สึกผิดอ่ะพี่โค้ดมันแบบมันเพราะว่ามันเป็นผักแล้วมันก็เป็นผลไม้
เออ
แล้วแบบหลังๆพอเราแบบมันช่วงลดน้ำหนักช่วงอะไรเงี้ยกินอันเนี้ยแล้วมันรู้สึกแบบ อือด้วยหนึ่ง
คุณต้องลดอีกเหรอ
หนูพี่หนูกินดุมากหนูกินแบบหนูกินโดริโททั้งถุงเลยคนเดียว Family Pack
ไอโดริโตสคุณกินคนเดียวถุงเลยเหรอ
หนูกินโดริโทเสร็จหนูกินมาม่าต่อหนูกินพิซซ่าหนูทำได้ถ้าจะให้หนูทำแต่หนูไม่ทำเพราะเดี๋ยวมันอ้วนไงเพราะจริงแล้วหนูเป็นคนอ้วนง่าย
โอเคอ่ะน้ำได้ละเชิญกินกะเพราได้เลยเอาเลยนะแล้วถ้าขาดเหลืออะไรบอกนี่
ได้ค่ะ
อยากให้เรากินก่อนลองชิมแบบลองกินแบบไม่ปรุงก็ได้ทีนึง
โอเค
เราจานนี้เราเอาเรากลับคนละจานนะ
อืมหอม
หอมไหม
หอมเลย
เพราะว่ามันมีพริกหลายตัว
อืม
อันนี้ร้านดังๆส่วนมากจะทำแบบนี้แหละอย่างกะเพราถ้าจะอร่อยอย่าใส่พริกตัวเดียวมีสองใส่สองมีสามใส่สามมีสี่ใส่สี่มีห้าใส่ห้า
อืม อืม
อ่ะเติมพริกน้ำปลาลงไปในไข่ได้เลยก็อ่าเรากินได้เลย
พี่โคชอบกินช้อนนี้เพราะมันลุ้นดีอ่ะพี่
เอาเรื่องจริงเลยป่ะ
อืม
มันมันความมันเป็นความทรงจำตอนเด็กที่ดีอ่ะ
อืม
จานแบบนี้กับช้อนนี่คือได้กินตอนไปวัดไปวัดคืออะไรตอนเราไม่อยากตื่นเช้าเป็นเด็กแต่ตอนแบบสิบโมงเก้าโมงสิบโมงไปไปนั่งฟังพระสวดก็ไม่อยากไปฟังพระสวดแต่ที่ชอบสุดคือถวายเพลพระเสร็จ
ไปกินข้าว
จานนี้และเมนูที่มีนะมันจะทำให้เราชอบถึงวันนี้เลยนะแกงเขียวหวานหมูก้อนทอด
อืม
ปีกไก่บนทอดแค่นี้เลยบางทีก็มีไข่ต้มมันก็มีกุนเชียงแล้วมันจะแบบอยู่แค่นี้อืม เก่งมาก
ทำสำเร็จแล้วนะคะกะเพรา โดยคุณโค้ด พาเราทำ
คุณไปทำให้สามีคุณกินสูตรนี้
ได้
ผมว่าเขาชอบ
เดี๋ยวลองทำให้กินนะจ๊ะหนู
มีของหวานให้กินอีกอย่างหนึ่งไหนของหวานอยู่ไหนนะนี่ จริงเหรอ
ถ้าเป็นขนมไทยมากคือหนูชอบกินทองหยิบทองหยอดฝอยทองลูกชุบมากขนมต้มอะขนมต้มที่หนูชอบมันจะเป็นแบบมะพร้าวแห้งๆ
ทดสอบความรู้คนไทยทั้งประเทศนะครับเรามาดูขนมไทยด้วยกันอันนี้คือขนม
ต้ม
ต้มทอง
หยิบ
หยิบทองหยอด
หยอดอันนี้เม็ดขนุน
อันนี้ลูกชุบ
ลูกชุบขนมชั้นนี่คือดาราทอง
ไม่ใช่จ่ามงกุฎและพี่ก็เรียกถึงนี้ว่าจ่ามงกุฎมาทั้งชีวิต
กินไปแล้วอร่อย
อร่อยไหม
คือ พี่บอกว่าชอบน้ำตาล แล้วเนี่ยก็คือน้ำตาลล้วน
นี่มันน้ำตาลแบบ
แล้วก็มีไข่หนึ่ง
น้ำตาลอย่างนี้เลยนะน้ำตาลตะโกนอ่ะอันนี้อันนี้ชอบกินอะไรสุด
น้ำตาล จริงๆชอบหมดเลยคลุกก็ชอบ
หู หูหู
กินได้เรื่อยๆไม่เอาหนูพูดจริงเพราะว่าถ้าหนูเอาไปหนูกิน
อันนี้พี่ให้กลับหมดเลย ทำไมอ่ะ เอาหรองั้นพี่ให้
หนูกินไปหนูหมดโควต้าแล้ววันนี้จริงๆแล้วตอนหนูรอพี่โค้ดหนูกินเลไปคือไอเลอ่ะอันนี้ก็ติดอันนี้
ให้ไปเดินมาหยิบเดินมาหยิบมาหน่อยเดินมาหยิบมา
หมดแล้วไงก็บอกแล้วว่าหมด
ก่อนเลิกก่อนถ่าย
หนึ่ง
ระหว่างเราพี่หมดแล้วหมดจริงๆ
หนูว่าจริงๆหนูเป็นเด็กอ้วนพี่แต่ว่าหนูพยายามฝืนตัวเอง
พี่ขอพูดถึงถุงนี้นิดนึงไอเนี่ยคือ ถ้าถ้าให้พี่ชีวิตบอกว่าเฮ้ยถ้าเธอชีวิตเธอต้องอยู่กับขนมอันเดียวไปทั้งชีวิต อันนี้นะตรงนี้
แล้วเลอ่ะมันมีทุกรสด้วยพี่สมมติเราเบื่อแบบอันเนี้ยเราก็จะมีโนริเราจะมี
ใช่
sour cream ไอถุงสีฟ้านั่นนะ
แต่คุณกินหมดจริงๆนะ
หมดสิบอกแล้วว่าหมดแล้วคือจริงๆอ่ะในช็อตแต่กินแค่แผ่นเดียว
พลังงานสี่ร้อยกิโลแคลอ่รี่
ใช สี่ร้อยโซเดียมสามร้อยแปดสิบ คือตอนแรกอ่ะตอนแรกดูอ่ะร้อยหกสิบ ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคแต่ซองเนี้ย สองจุดห้า หน่วยบริโภคก็คือสี่ร้อยจบ นี่ค่ะในซองนี้
ดีใจมากที่มาจริงๆแล้วก็อยากชวนมาอีกมีอะไรมีจะอ๋อนี่หรออ่าได้อันนี้คือเป็นก็มีของเขาตายแล้วเหมือนรายการแบบนี้เลยเนาะ
ให้หรอ
ให้
จริงป่ะ
อันนี้คือให้
อ๋อซื้อมาให้เพราะว่ารู้ว่าหนูชอบจันวินเทจน้องทำการบ้านน้องครีเอทีฟอ่ะ
อันนี้น่ารักมากจริงๆเขาจะให้ใส่ขนมไทยแต่เรามองว่าอันนี้มันก็น่ารักแล้ว
อ๋อ มันก็โอเคอันนี้ก็เลยให้เป็นของขวัญกลับบ้านเหรอ
อันนี้ให้ของขวัญกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเอาจานกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยอันนี้กินแล้วจะได้คิดถึงการฝากให้
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะแต่
คุณคุณแฟนด้วยคุณสามีต้องเรียกคุณสามีใช่ไหมคุณสามีเขาชอบให้เรียก
ได้ เขาไม่ให้เรียกคุณแฟน
เออ
ขอบคุณนะคะจากรายการค่ะ